และงานนี้เนี่ยครับถ้าไม่พูดถึง ชายคนหนึ่งซึ่งไปปรากฏตัว ที่ เขาใหญ่ ไปร่วมกวนก๊อบด้วยเนี่ย แม่ มันไม่สมบูรณ์ชายคนนั้นชื่อ สารัชถ์รัตนาวดี แปลกไหม นักการเมือง3คนก็ไปพบกันสุวัจน์ ลิปตพัลลภอนุทินชาญวีรกุลทักษิณชินวัตร ยังมีอีกหลายๆคนนะแต่ผมพูดเอาที่โดดเด่นแต่อยู่ๆคุณสารัชถ์เนี่ยนะครับโผล่ไปร่วมกวนกบ ท่านผู้ชมครับ ทักษิณไป สารัชถ์ไปปรากฏตัว มันแปลว่าอย่างไร ปกติคุณสารัชถ์นี่นะครับ เขาจะไม่เคย เปิดตัวเลย ว่าเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองโน่นนี่นั่นนะครับประกอบธุรกิจประสบความสำเร็จไป แต่ไม่เคยแสดงอาการชัด เที่ยวนี้ กล้า ไปปรากฏตัวสารัชถ์รัตนาวดีทุกคนรู้ว่าเป็นเศรษฐีแสนล้าน ล่าสุดนิตยสารฟอบเนี่ยนะครับ จัดให้เป็นเศรษฐีอันดับ5ของเมืองไทยที่มูลค่าทรัพย์สินถึง 338,000 ล้านลดลงตาม มูลค่าหุ้นที่ลดลงนะครับ ก่อนหน้านี้โอ้ยเคยมี 4-5 แสนล้านเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง ผมย้ำนะ คุณสารัชถ์เนี่ย เขาไม่ค่อยออก ข้างนอกไปปรากฏตัว แสดงอาการว่าเกี่ยวข้องกับ นักการเมืองหรือเกี่ยวข้องกับการเมือง เก็บตัวเงียบเงียบทำธุรกิจไป แต่การไปปรากฏตัวครั้งนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเขาเจตนาไหม เจตนาจะส่งสัญญาณถึงใครบางคนหรือหลายๆคน ให้เห็นว่าวันนี้สารัชถ์ยืนอยู่ข้างทักษิณชินวัตรอย่างเต็มตัว คุณสารัชถ์ ถือเป็นนักธุรกิจมากความสามารถ และประสบความสำเร็จมากเก่งกาจ จริงไหมจริง เขาก่อตั้งบริษัท กาฟอิเล็กทริกขึ้นนะครับในปีพ.ศ. 2537 ตอนนั้นอายุเขาเพียง 29 ปีเท่านั้นนะ ตัวเองก็เป็นกรรมการผู้จัดการนะ ถ้าจะพูดว่าสารัชถ์ร่ำรวยขึ้นมาได้ เพราะทักษิณ ก็สามารถพูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรเลยครับ เพราะธุรกิจ ของสารัชถ์เริ่มโรงไฟฟ้าเล็กๆเล็กๆและ ตั้งใจจะไปทำใหญ่ที่โรงไฟฟ้าถ่านหินบ่อนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่ม เดินหน้า ไปลงมือเมื่อปีพ.ศ. 2540 ปรากฏว่าชาวบ้านรวมตัวกันคัดค้านเคลื่อนไหวให้ยกเลิก ผู้นำการต่อสู้ในขณะนั้นชื่อเจริญวัดอักษร ปรากฏว่าถูกลอบยิงเสียชีวิต ในปีพ.ศ. 2547 โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินบ่อนอก จึงต้องถูกยกเลิกไปแต่ด้วยความสามารถของคุณสารัช สามารถที่จะ เปลี่ยน การดำเนินงานจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งที่ต้องไปสร้างที่ประจวบเนี่ยเพราะว่าต้องการ ที่จะ ส่งไฟฟ้าไปภาคใต้และต้องการ ลดความเสี่ยงเรื่องวัตถุดิบในการผลิตนะเอาถ่านหินมาใช้บ้างนะนอกเหนือจากใช้พลังน้ำหรือพลังแก๊สแล้ว ปรากฏว่าคุณสารัช ได้รับการชดเชยจากรัฐบาลทักษิณ ในปีพ.ศ. 2547 เนี่ยนะครับ ให้มาทำโรงไฟฟ้าก๊าซที่แก่งคอยสระบุรีและ นั่นกลายเป็นฐานธุรกิจ ไฟฟ้า ที่เข้มแข็งของคุณสารัช ที่ขายกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นธุรกิจที่น่าสนใจสร้างแล้วผูกขาดการขายมีกำไรแน่นอน นะครับเป็นเรื่องนโยบายของรัฐไม่ใช่ความผิดของคุณสารัชวันนี้ คุณสารัชเข้มแข็งในธุรกิจโรงไฟฟ้าขนาดไหนนะโอ้โหไม่อยากจะแจกแจงว่ามีบริษัทอยู่กี่บริษัทมีสัมปทานอยู่ที่ไหนบ้างแต่ยกตัวอย่างเนี่ยท่านผู้ชมดูตารางเนี่ยนะครับเป็นยอดขายไฟกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตระหว่างเดือนมกราถึงเมษายนเมื่อปีพ.ศ. 2556 เนี่ยนะครับ ยอดรวมทั้งหมดเนี่ย 18,436,190 หน่วยเป็นของกลุ่มกราฟถึง 6,587,000 หน่วยถ้าคิดเป็นมูลค่าการเงินนะครับ จากมูลค่า 84,800 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นของกลุ่ม กราฟถึง 32,431 ล้านบาท เป็น 38% ของมูลค่าทั้งหมดใครทำให้คุณสารัชรวย ผมย้ำ เป็นความสามารถของคุณสารัช ส่วนรัฐบาล หรืออำนาจรัฐนะครับ จะเอื้อเฟื้อให้ใคร แต่ นักธุรกิจผู้ผลิตเขาก็ได้ไปตามที่รัฐอนุมัติ พลเอกประยุทธ์ออกมาตอบโต้พรรคเพื่อไทยว่าใครล่ะ อนุมัติออกไปให้กับ ทุนไฟฟ้าความหมายที่จะพูดก็คือรัฐบาลปูลองฟังเสียงดูเถอะครับ
ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเขาบอกมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสัญญาที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำไว้ผมก็มองว่าไอ้ท่านเข้าใจเรื่องพลังงาน มากกว่าผมหรือเปล่า ผมว่ายังน้อยไปหน่อย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการคิดเอาเอง มโนเอาเอง อ่านมาจากโน่น อ่านมาจากนี่ ท่านรู้ไหมครับ ก่อนผมเข้ามาเนี่ย มีการอนุมัติในเรื่องของการด้านพลังงานเนี่ย 5,000 เมกะวัตต์ โดยใครครับท่านรู้ไหม ก่อนที่จะไม่มีอำนาจน่ะ เร่งอนุมัติให้ 5,000 เมกะวัตต์ ผมเข้ามาผมก็หนักใจว่าผมจะทำยังไง 5,000 เมกะวัตต์เนี่ย ก็ได้หาวิธีการเจรจาทำยังไงนะมันจะไม่เกิดปัญหา มีการปรึกษาฝ่ายกฎหมาย เขาบอกมันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นสัญญาที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำไว้ เมื่ออนุมัติ 5,000 เมกะวัตต์เขาก็ต้องทำตามสัญญาที่รัฐบาลทำไว้ ผมยกเลิกไม่ได้
ผมย้ำนะว่าคุณสารัชถ์เป็นคนเก่งและเป็นคนมีความสามารถ จากธุรกิจพลังงาน ต่อมาก็ข้ามขั้ว ไปธุรกิจสื่อสาร ไป เทคโอเวอร์ นะครับบริษัทอินทัชโฮลดิ้ง บริษัทอินทัชโฮลดิ้งท่านผู้ชมงงไหมไม่งง แต่ผมจะขยายความให้ฟังว่าเดิมชื่อบริษัท ชินวัตรเป็นบริษัทที่ทักษิณขายกับสิงคโปร์ไป นะครับบริษัทนี้เป็นเจ้าของ AIS และดาวเทียมไทยคมและต่อมาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมไม่กี่วันเนี่ยด้วยความสามารถและมันสมองอันชาญฉลาดคุณสารัชถ์ก็เอา กับอินทัชมาผนึกเข้าด้วยกันจากเริ่มต้นธุรกิจเมื่อวัย 29 ปีผ่านมา 30 ปีวันนี้อายุ 59 สร้างตัวเองมาด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นมรดกตกทอดมาแบบตระกูลซีพีตระกูลคุณเจริญไม่ใช่คุณพ่อคุณสารัชถ์เป็นนายทหารพลเอกถาวรจปร.5 นะคุณสารัชถ์ทำธุรกิจมาด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองแต่ ภายใต้ความสำเร็จนี้ มันมีข้อมูลอันที่ประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าคุณสารัชถ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งมีข่าวว่าจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป อยู่คนละขั้วทางการเมืองกัน